กลับมาเจออีกครั้งกับ Vlog PP125 ในวันนี้วันพุธที่ 31 สิงหา กรกฎาคม วันนี้ได้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านส่งมาเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องหนึ่งซึ่งต้นตำรับคำถามนี้มาจากวิดีโอของ Channel YouTube ของ Minute Physics ก็ว่าแล้วก็ตามไปดูต้นฉบับ ตรงนี้ก่อน ดูเสร็จแล้วก็กลับมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ โอเค สรุปว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าไงครับวิดีโอที่ไปดูกันเมื่อกี้ เห็นใช่ไหมว่าเขาพิสูจน์อะไรแล้วอยู่แล้วเขาพิสูจน์ว่า1บวก2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆ เท่ากับ 1 มันก็ไม่ใช่แต่ถามว่าอะไรมันผิด เข้าใจว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นๆกับบทพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ที่บอกว่า1เท่ากับ0 1เท่ากับ2หรือว่าเอา เลขอะไรที่มันดูไม่ใช่มันไม่น่าจะเท่ากันมาทำให้มันเข้ากัน อันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกัน เป็นการเล่นเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า indeterminate form
Indeterminate form คืออะไรก็ตามลักษณะตรงตัวคือเป็นฟอร์มที่ไม่สามารถ determine ได้ ก็คือตัวของมันอาจจะมีค่าได้หลายค่า หรือว่าเราไม่มีข้อมูลเพียงพอบอกว่ามันจะมีค่าอะไร ซึ่งในวิกิพีเดียจะเขียนทั้งหมดหลักๆ 7 ฟอร์ม ที่ต่างๆกันได้แก่ 0กำลัง 0 0ส่วน 0 1กำลัง infinity infinity ลบ infinity infinity หาร infinity 0คูณ infinity และ infinity กำลัง 0 ซึ่งหลายอันมันจะเป็นเลขอะไรเป็นสีเป็นสีก็ว่าไปไม่สนใจแต่ว่าหลักๆเราจะมาคุยกัน2อันที่พออธิบายได้ง่ายๆ ในภาษาชาวบ้านไม่ต้องไปสนใจเรื่องแคลคูลัสอะไรก็คือ0 0กับ infinity ลบ infinity ทีนี้จะเห็นภาพไงว่ามันมีได้หลายฟอร์ม ก็ต้องกลับไปหาเรื่องลิมิต ก็ขอไปสำหรับคนที่ไม่ สันทัดเรื่องนี้สมมติเราต้องการหาลิมิตของฟังก์ชัน โดยการเอาไปแทนค่าเช่นลิมิตของ x ลบ x x ลบ x เนี่ยมันได้ศูนย์ตลอดเพราะฉะนั้นจะแทนค่า x เป็นอะไรมันก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นพอให้ x เป็น infinity คำตอบก็ต้องเป็น ศูนย์อยู่ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะ เปลี่ยนไปเป็น 2x ลบ x ทีนี้ต้องคำนวณขั้นแรกก็จะเป็นคำนวณได้ว่าอันนี้มันเท่ากับ x ลิมิตค้างไว้อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้จะกลายเป็น infinity แทน หรือจริงๆเราสามารถเปลี่ยนเป็นเลขที่เราอยากชอบก็ได้เช่นเราชอบเลขอะไร42โอเค42ให้ x บวก42ลบ x อันนี้คำตอบก็กลายเป็น42ซึ่งแต่ละอันก็จะเห็นได้ว่าเราเอา infinity ไปลบ infinity แต่ว่าในแต่ละข้อเนี่ยคำตอบมันได้มาต่างกันทั้งหมดเลยได้0 infinity ได้42อะไรก็ว่าไป มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าทำไมฟอร์มนี้มันไม่สามารถหา ลิมิตตายตัวได้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนภาษาลิมิตที่ไม่ชอบกันนะก็คง หลายคนที่ไม่รู้จักคณิตศาสตร์ดีก็เปลี่ยนเป็นภาษาชาวบ้านบ้าง infinity ลบ infinity หมายความว่าอะไร หมายความสมมติเรามีของ infinity ชิ้น มีลูกบอลเลข0เลข1เลข2ไปเรื่อยๆ อยู่ในกล่องเราต้องการเอาออก infinity อันถามว่าจะเหลือบอลกี่อัน ทีนี้ไอ้คำว่าเอาออก infinity อันเนี่ยเราจะเอาออกยังไงของเรา เช่นถ้าเกิดเราเอาออกทุกอันไปเลย ก็เอาอันที่1 2 3ออกมันจะกลับมาต่อก็จะกลายเป็น0หรือถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนวิธีบอกว่าเอาอันที่3อันที่4อันที่5ออกไปเรื่อยๆเหลือ2ชิ้นแรกไว้ เราเอาของออกมา infinity อันกัน เพราะว่า3 4 5 6 7 8 9ไปเรื่อยๆมันก็ infinity เราเอาของ infinity ออกมาจากกล่องถามว่าเหลือของในกล่องกี่อัน2อันคือ1กับ2นั้นก็บอกว่าได้2หรือจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรที่เราชอบใจก็ได้เป็นเลข42 27 38 396,426อะไรก็ว่าไปคำตอบก็เป็นอะไรก็ได้เราที่เราอยากจะได้ มันก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่า infinity ลบ infinity คืออะไร0 0ก็เหมือนกันจะบอกเป็นภาษาชาวบ้านแล้วมีของอยู่0ชิ้นเราต้องการแบ่งเป็นกองกองกองละ0กองจะได้กี่กองคำถามนี้คาดว่าทุกคนก็คงจะคุ้นๆมาตั้งแต่ประถมเรือจะลืมไปหมดแล้วคำถามติดประถมหนึ่งคณิตศาสตร์เลยที่เอาของมาแบ่งมีส้มมีแอปเปิลอะไรว่าไปโอเค สมมติเราเป็นแอปเปิลแล้วกันมีแอปเปิล0ชิ้นแอปเปิล0ชิ้นกับส้ม0ชิ้นก็เหมือนกันแหละแต่ช่างเถอะแอปเปิล0ชิ้นแบ่งเป็น0แบ่งเป็นหลายๆกองกองละ0อันได้กี่กองคำตอบคืออะไรได้บ้างจะบอกว่าแบ่งได้1กองโอเค แบ่งเสร็จแล้ว1กองเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็1กองมี0ชิ้นแล้วก็แบ่งหมดเพราะมันก็ไม่มีส้มเหลือก็คือคำตอบปหนึ่งหรือเราจะบอกว่าแบ่งเป็น7กองก็ได้ก็7กองกองละ0ชิ้น จะแบ่งเป็น18กองกองละ0ชิ้น แบ่งเป็น 1.5 กองกองละ0ชิ้นคำตอบมันก็ถูกหมดมันก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่า1 0 0 0จริงๆมันไม่มีค่าอะไรของมัน ทีนี้เราก็กลับไปหาคำถามของ Minute Physics ที่เราดูเมื่อกี้หรือว่าถ้าเกิดใครขี้โกงไม่ยอมดูก็กลับไปดูซะนะคำถามคืออะไรเขามี1บวก2บวก4บวก8คือจำนวนจะคูณ2ไปเรื่อยๆเขาทำอะไรบ้างอย่างแรกคือเขาเอา1ไปคูณ1ก็คือ2ลบ1โอเค อันนี้ไม่มีปัญหาครับเอา1ไปคูณเลขอะไรก็ได้เท่าเดิม เพราะว่าไม่อยู่ใน list ของ indeterminate form ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ ตกจอตกจอตกจอปั๊บที่เขาทำอะไรต่อเขากระจายเอา2ลบ1กระจายเอา2คูณเทอมหลังได้อะไร ก็ได้2 4 8 16ไปเรื่อยๆก็ทำอีกรอบหนึ่งเอาลบ1กระจายไปในลบ1ลบ2ลบ4ลบ8ลบ16ไปเรื่อยๆแล้วเขาทำอะไรต่อเขาเอาเทอมแต่เทอมมาลบกัน2ลบ2ได้0 4ลบ4ได้0 8ลบ8ได้0นะครับตอบที่เหลืออันสุดท้ายก็คือลบ1ตัวสุดท้าย เห็นใช่ไหมครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาเอา infinity ไปลบกับ infinity อย่างที่บอกกันเมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นก็นี่แหละปัญหาที่เราเจอคือเอา infinity ลบ infinity แล้วเราจะให้เป็นเลขคำตอบมาเป็นเลขแฟนซีอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะทำคำถามอีกคลาสสิกอันหนึ่งที่อาจจะเคยเห็นเช่น อาจจะบอกว่า1เท่ากับ2หรือ1เท่ากับ0หรืออะไรก็ว่าไปก็ใช้หลักการในการแต่ว่าในคำถามพวกนี้จะใช้ฟอร์มในเป็นฟอร์ม0 0แทน อย่างเช่นเอาล่ะเขียนตัวอย่างให้ a เท่ากับ b เอา b คูณทั้งสองข้างโอเคไม่มีปัญหา ab เท่ากับ b กำลังสองเอา a กำลังสองไปลบทั้งสองข้าง ก็โอเคก็ไม่มีปัญหาก็บวกลบธรรมดา ทีนี้ก็แยกตัวประกอบอันนี้แยกตัวประกอบ a ออกมาเหลือ b ลบ a อันนี้ก็แยกตัวประกอบมา b ลบ a b บวก a ทีนี้แล้วก็ b ลบ a ตัดออกสองข้างก็กลายเป็นอันนี้ ก็ได้ออกมาเป็น b เท่ากับ0ไม่มีใครบอกว่าเยอะ0นะทำไมหาไปหามาได้ b เท่ากับ0ซะงั้น คำตอบก็อยู่ที่นี่แหละปัญหาที่เราทำจากขั้นนี้มาขั้นนี้เขาทำอะไรเขาเอา b ลบ a ออกสองข้าง ก็คือเขาเอา0 b ลบ a เท่ากับ0นะอย่าลืมนะ a เท่ากับ b เขาเอา0ไปหาร0ก็เห็นไหมครับว่าพอจะ0 0เสร็จแล้วก็เนี่ยแหละกลับมาที่ปัญหาเดิมที่เขาเอามาหลอกเรากลายเป็น b เท่ากับ0ได้เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนค่าเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำ
ก็จบไปเรื่องไขข้อข้องใจของสมาชิกทางบ้านผู้ชมทางบ้านที่ส่งคำถามมาจริงก็ไม่ได้ถามทางบล็อกหรอกนะก็ถามโดยส่วนตัวตรงๆแต่ว่าแต่ในขณะนี้ก็เห็นว่าหยิบมาถามแล้วก็เลยตอบให้มันละเอียดคือเขียนให้เห็นภาพไปเลยว่าที่เขาหลอกล่อเราเอาวิดีโอเขียนไหมปึ้งให้เป็น magic เปลี่ยนเลข infinity เป็นลบหนึ่งได้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจริงๆกันแน่ พบกันใหม่ vlog พี่125ไปกับจ็อบในวันพฤหัสนะครับ